อยากใช้ชีวิตง่ายขึ้นกับ Automation แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ลองนึกภาพนะครับ ระบบทำงานแทนคุณ 24 ชั่วโมง ลดงานซ้ำซ้อนด้วย n8n และ ChatGPT มาพบกับเวิร์กช็อป EASY START n8n Automation with ChatGPT คอร์สสุดเข้มข้น ที่ออกแบบให้คุณสร้างระบบอัตโนมัติได้จริง ตั้งแต่ศูนย์จนใช้งานเป็นครับ ในเวิร์กช็อปนี้นะครับก็จะมีการสร้าง workflow อัตโนมัติ การเชื่อมต่อ API ต่างๆ เชื่อมต่อกับ ChatGPT สร้างระบบที่ช่วยประหยัดเวลาและทำงานแทนคุณ ไม่ต้องกลัวยากนะครับ เพราะเราไม่เน้นทฤษฎี สอนแบบทำตามได้เลย ไม่ต้องเก่งโค้ดก็เรียนได้ คอร์สนี้สอนให้เอาไปใช้ได้จริง คุ้มสุดๆครับ
ก็มือใหม่ใหม่บริสุทธิ์เลยในเรื่องของ n8n นะครับว่าเอ๊ะมันน่าจะมีผลช่วยพัฒนาในเรื่องของงานที่เราทำอยู่ได้ ก็เลยถือโอกาสว่าถ้าไม่เริ่มต้นเรียนรู้วันนี้ก็ไม่น่าจะรู้จักหรือไม่น่าจะพัฒนาความรู้ด้านนี้ได้นะครับก็เลยเข้ามาในวันนี้
จริงๆ ก็มีโอกาสได้เห็นการเรียนในช่องทางอย่างเช่น YouTube อะไรเงี้ยครับ แล้วเราไม่รู้จะถามใครตัวต่อตัว คิดว่ามาเรียนเองก็น่าจะตอบโจทย์ ซึ่งก็ตอบโจทย์จริงๆ
พอถ้าเราเรียนออนไลน์เข้าใจว่าอาจจะยากเพราะว่ามันต้องมี set up อะไรหลายอย่าง ซึ่งตรงนี้ทางอาจารย์แล้วก็ทีมงานก็จะช่วยได้เยอะเรียนรู้ได้อย่างราบรื่นของอาจารย์จอยก็สอนแบบคนที่ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้เริ่มจาก basic เลย
ก็พยายามไปดู YouTube เองไปศึกษาเองสุดท้ายก็ไม่รู้จะไปยังไง มันก็ติดติดขัดขัดอยู่นั่นแหละนะครับ ก็ลองลงเรียนดูครับมาวันนี้ดู อาจารย์ไปกันเองนะครับ ติดตลก <laughs> ไม่ได้เครียดไม่ต้องมาแบบจำโค้ดจำรหัสอะไรขนาดนั้นอาจารย์ก็บอกว่าแค่คลิกตรงนี้ไปตรงนี้ก่อน แล้วก็ส่วนอื่นๆที่เราไม่รู้เนี่ยอาจารย์มีหลังไมค์ให้ตลอดอยากรู้ตรงไหนก็ถามได้
เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังมองหา n8n อยู่จะเรียนที่ไหนดี ผมว่าของพี่จอนเป็นตัวเลือกแรกๆที่คุณจะต้องมาเลยครับ
มาเรียนกับพี่เขาได้พี่เขาไม่ข้ามใครไปสักคนค่ะ เก็บทุกคนครบ
ถ้ามาลองจริงๆ จะรู้ว่ามันช่วยเราได้มากจริงๆครับ
ต่อไปมันจะยิ่งพัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วก็เราจะไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ด้วยครับ
ราคาดีมีน้องๆที่มาช่วยกันทำให้เราสามารถที่จะไปต่อได้
ค่ะอาจารย์ก็แบบจะไปทีละ step มันจะทำให้เราเข้าใจและถ้าลองมาเรียนก็น่าจะมีประโยชน์ในงานที่ตัวเองทำได้ค่ะ
เจอกันที่กรุงเทพรุ่นที่ 4 นะครับ ที่โรงแรมมีโฮเทล วันที่ 27 กรกฎาคม 2568 แล้วเจอกันนะครับ อยากชีวิตดีๆ ต้องมีระบบ automation